เลี้ยว
มาคนเดียวเลยทั้งหมด
เร็วไปตั้ม
อืม สะพายกระเป๋า
เตรียม
บีบน้ำมันนะ
อืม ดีไม่โดนหน้ามึง
แสดงว่าเชื้อไฟเชื้อแก๊สอะมันไม่ถึงข้างนอกถึงตรงผ้ามันอย่างเดียวเอาแค่ตรงผ้าแล้วไม่ได้ขึ้นไปข้างบน
แล้วโต๊ะโต๊ะก็ไม่
ออกซ้าย ไปทางนี้ครับ
เราไม่ค่อยเชื่อแกเลยไม่สมเหตุสมผลเลยวะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่ใช่ว่าแก
นะ
นะ
มันจะเป็นบาปต่อผมครับผมทำให้อภัยได้
แกไปทำงานอยู่ที่ไหนนะ
ผมทำอยู่ จี จี เอส ครับเป็นหน่วยน้องของกรมทหารผ่านศึกครับ
ที่ไหน
อยู่ในสังกัดของพันเอกสอนเทพ
นครปฐม
ครับอยู่นครปฐมครับ
แต่ล้านตายจะไปเผาศพ
ครับ
ล้านที่สุโขทัย
ครับ
มันข้องใจตรงที่ว่าแกลาออกจากงานแล้วทำไมถึงไม่ได้ตังค์มาบ้างเลยเนี่ย
เขาว่าผมจะทิ้งจุดเขาไม่ให้ผมลาผมก็เลยทะเลาะกับผู้จัดการก็เลยออกมา
แล้วแกก็มีรถลาดีๆอย่างเงี้ยทำไมถึงไม่มีตังค์ติดตัวเลยหรือแต่ก่อนหน้านั้นที่แกจะออกจากงานแกมีชีวิตอยู่ยังไง
ใช่ ใช่ ต้องเบิกใช้วันละสองร้อยครับ ทุกวันทุกสิบวันจะเบิกจะเบิกทีหนึ่งวันละทีละพันครับ มันก็เลยไม่เหลือ อาทิตย์หนึ่งสิบวันจะได้ใช้เงินพันหนึ่งครับ ค่าอยู่ค่ากินทุกวัน
แล้วนี่แกจะขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปสุโขทัย
ครับ
ก็ความจริงแกไม่ไปเขาก็เผาได้นะก็ล้านตัวนิดเดียว
ก็อยากเห็นหน้า
แล้วหลังจากไปเผาล้านแล้วนี่แกจะไปทำงานที่ไหนต่อล่ะ
หางานใหม่ครับ
หาที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็อยู่สุโขทัยแล้วแกทำไมมาหาทำงานถูกๆที่นครปฐมเนี่ยไม่เข้าใจ
เคยเมื่อไอ บริษัทอยู่ที่คลองแปดครับธัญบุรี
เดี๋ยวเท่าไหร่เนี่ยถึงจะถึงนะคะน้ำมันเนี่ยตกลง
สามร้อยครับ
ราคาข้าวค่าอะไรมีไหม
ไม่มี
เดี๋ยวจำเป็นต้องใช้ไหมค่าข้าวเนี่ย หรือขี่รถเดียวจากนี้ถึงบ้านเลย
ครับผมเคยอดข้าวมาสี่วันแล้วครับตอนสมัยเป็นทหาร
ชีวิตแกนี่ไม่น่าสงสารเอ้า
ผมเหลืออยู่นี่เลยเหลืออยู่สิบสองบาทเนี่ย
ชีวิตนี่นะ ชีวิตค่ามีค่าสิบสองบาท
แต่ผมก็ไม่เคยคิดชั่วว่าจะไปทำอย่างอื่นแน่นอน
อืมเอา ไปดี เดี๋ยวให้ไปเติมน้ำมันสามร้อยเพื่อไปกินข้าวสามร้อยรวมเนี่ยหกร้อยกับสิบบาทอืม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ พระอาจารย์รอดูผมกลับมาครับ
อืม
ครั้งหนึ่งผมจะกลับมาที่นี่
อืม
ครับ